ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามข้อตกลง ผู้อำนวยการสถานศึกษาทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ผู้รับการประเมินนายสรรเพชร ศิริเกต ตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ขอรายงานผลสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามข้อตกลงผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ดังนี้ ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำได้ดำเนินการ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะ และคุณลักษณะที่สอดคล้องกับศักยภาพและบริบทในศตวรรษที่ 21 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำได้พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ และปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ นโยบายรัฐบาล และความต้องการของผู้เรียน โดยเปิดโอกาสให้ครู ผู้ปกครอง และชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา ในด้านการจัดการเรียนรู้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำได้ส่งเสริมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านการจัดกิจกรรม Active Learning เช่น โครงงาน สเต็มศึกษา และการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมทั้งบูรณาการด้านคุณธรรมจริยธรรมและทักษะดิจิทัล ส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิตและความพร้อมต่อการดำรงชีวิตในอนาคต นอกจากนี้ยังสนับสนุนการใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา พัฒนาช่องทางออนไลน์ เพื่อเพิ่มโอกาสการเรียนรู้ และได้วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดกิจกรรมแนะแนว เยี่ยมบ้าน และส่งเสริมการเรียนรู้เชิงนวัตกรรม เช่น AI และ STEM ศึกษา เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา นายสรรเพชร ศิริเกต ได้ดำเนินงานด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยยึดหลักกฎหมาย ความโปร่งใสและความเป็นธรรม เพื่อให้การขับเคลื่อนงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจน ด้านการกำกับดูแลบุคลากร มีการมอบหมายงานอย่างเป็นระบบ สร้างบรรยากาศการทำงานที่โปร่งใสและเป็นธรรม ส่งเสริมความรับผิดชอบและความสามัคคี เพื่อมุ่งสู่การยกระดับคุณภาพการศึกษา ขณะเดียวกันได้บริหารงานบุคคล งบประมาณและงานทั่วไปอย่างรอบคอบตรวจสอบได้ และคุ้มค่า โดยพัฒนาศักยภาพครู จัดสวัสดิการที่เหมาะสม และบริหารทรัพยากรอย่างประหยัดเพื่อสนับสนุนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ด้านการพัฒนาครูและบุคลากร ได้ส่งเสริมการยกระดับสมรรถนะทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ผ่านการอบรมสัมมนาและโครงการพิเศษ เช่น การใช้ปัญญาประดิษฐ์ AI เพื่อให้ครูพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 ด้านการพัฒนาผู้เรียนได้ดำเนินกิจกรรมเสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์อาทิ ค่ายคุณธรรมจริยธรรม โครงการสเต็มศึกษา การเรียนรู้ด้านหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมถึงการฝึกอาชีพชุมชนจากศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน เพื่อเพิ่มพูนทักษะทั้งทางด้านวิชาการและอาชีพให้กับผู้เรียนอย่างรอบด้าน ในด้านการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ได้จัดระบบที่ทั่วถึงและเท่าเทียม ทั้งการเยี่ยมบ้านนักศึกษา การจัดประถมนิเทศและปัจฉิมนิเทศ รวมถึงการตั้งศูนย์แนะแนว เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการดูแล สนับสนุน และมีทิศทางในการเรียนรู้ที่ชัดเจน ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาได้อย่างเป็นรูปธรรม สุดท้ายในฐานะกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการสถานศึกษา นายสรรเพชร ศิริเกต ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นและโปร่งใส ประสานความร่วมมือระหว่างสถานศึกษา หน่วยงานและชุมชน พร้อมทั้งจัดประชุมอย่างต่อเนื่อง เพื่อผลักดันข้อเสนอแนะสู่การปฏิบัติจริง และยกระดับคุณภาพการศึกษาในพื้นที่ ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำได้มุ่งพัฒนาสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยยึดฐานข้อมูลเชิงประจักษ์ในการกำหนดนโยบายและแผนกลยุทธ์ร่วมกับครู ผู้ปกครองชุมชนและเครือข่าย เพื่อให้คุณภาพผู้เรียนก้าวหน้าอย่างแท้จริง อีกทั้งยังได้ขับเคลื่อนด้วยแนวทางเชิงรุก ผ่านการประชุมวางแผน ติดตามผล มอบหมายงานอย่างเป็นระบบ กำกับติดตามอย่างใกล้ชิด เพื่อให้ทุกกิจกรรมสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนด อันนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำได้นำเครื่องมือและวิธีการใหม่ๆ มาประยุกต์ใช้ เช่น การสร้างแบบทดสอบออนไลน์รูปแบบเกม ผ่าน Zip Quiz รวมถึงการใช้สื่อดิจิทัลอย่าง LINE และ Facebook ในการสื่อสารประชาสัมพันธ์ และการส่งเสริมการเรียนรู้ นอกจากนี้ยังเน้นการสร้างทีมงานที่เข้มแข็งและมีส่วนร่วม โดยพัฒนาศักยภาพครู ด้านการใช้ระบบสารสนเทศของสกร.ประจำจังหวัด เช่น ระบบ DMIT C-Smart ITW และ eBudget เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการข้อมูล กิจกรรม และงบประมาณ รวมทั้งขับเคลื่อนการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ เช่น การประชุมออนไลน์ การเรียนการสอนดิจิทัล และการติดตามงานที่เป็นระบบ รวมทั้งส่งเสริมการพัฒนาครูด้าน AI ผ่านกระบวนการ PLC ถ่ายทอดความรู้สู่ครูและนักศึกษา ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำได้ดำเนินงานภายใต้เป้าหมายสำคัญคือ การสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองชุมชน และหน่วยงานภาครัฐเอกชนในพื้นที่ โดยร่วมมือการจัดกิจกรรมและโครงการอย่างต่อเนื่อง พร้อมจัดบันทึกข้อตกลงร่วมมือเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนให้รอบด้าน ในด้านการให้บริการได้พัฒนาระบบการศึกษาที่เข้าถึงง่ายและมีคุณภาพ ปรับปรุงอาคารสถานที่ให้สะดวกและปลอดภัย ตลอดจนประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายเพื่อสนับสนุนวิทยากรและทรัพยากรทางวิชาการ อีกทั้งยังจัดบริการห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ และดำเนินโครงการพัฒนาทักษะการดูแลผู้สูงอายุ 70 ชั่วโมง ภายใต้ความร่วมมือระหว่างกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุขในหน่วยงานพื้นที่ ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายสรรเพชญ สิริเกศได้มุ่งมั่นพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยแสวงหาความรู้ใหม่ๆ ทั้งทางด้านภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และการใช้เทคโนโลยี การศึกษากฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้อง เพื่อยกระดับสมรรถนะด้านการบริหารงานให้มีคุณภาพ ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ อีกทั้งยังส่งเสริมพัฒนาบุคลากรผ่านการประชุมประจำสัปดาห์ และการนำกระบวนการ PLC มาใช้เป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาและพัฒนางาน นอกจากนี้ยังได้ทำหน้าที่เป็นผู้นำและเป็นผู้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เปิดโอกาสให้ครูบุคลากร และเครือข่ายทางการศึกษา ได้แบ่งปันประสบการณ์และนวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้ ซึ่งเป็นพลังสำคัญในการยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ จากการพัฒนาตนเอง นายสรรเพชญ สิริเกศได้นำความรู้และทักษะที่ได้มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา และพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพครูและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังเผยแพร่แนวทางการปฏิบัติให้บุคลากรนำไปขยายผลได้จริง พร้อมถ่ายทอดข้อราชการและนโยบายสู่การประชุมครู เพื่อร่วมกันวางแผนขับเคลื่อนและติดตามผลอย่างเป็นรูปธรรม สุดท้าย นายสรรเพชญ สิริเกศได้มุ่งสร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยเปิดพื้นที่ให้ครูและบุคลากร ได้พัฒนาศักยภาพร่วมกัน ทั้งด้านความรู้ ทักษะ และนวัตกรรม อันนำไปสู่การยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ และการสร้างเครือข่ายความร่วมมือที่เข้มแข็งและยั่งยืน